สวัสดีครับผมจ๊อบเรวัตวนุรักษ์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรรณพัฒน์ชัยเทพค่ะ จากสำนักการต่างประเทศนะคะ
ครับวันนี้เราจะมานำเสนอท่านให้รู้จักกับอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยงบนโต๊ะอาหารนะครับในการจัดเลี้ยงรับรองอย่างเป็นทางการหลายๆท่านคงจะมีโอกาสได้ร่วม รับประทานอาหารบนโต๊ะจัดเลี้ยงรับรองอย่างลักษณะนี้ซึ่งมีอุปกรณ์หลายอย่างที่ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าใช้งานอย่างไรนะครับ EP นี้เราก็จะมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆจะได้ใช้กันอย่างถูกต้องครับ
ค่ะในงานเลี้ยงหลายๆโอกาสนะคะเราก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์ทั้งจานช้อนส้อมแก้วน้ำอย่างที่เห็นนะคะซึ่งบางท่านอาจจะใช้ถูกใช้ผิดบ้างจะขอเริ่มจากการใช้ช้อนนะคะโดยช้อนอันนี้คือช้อนซุปนะคะจะมีลักษณะทรงกลมปลายไม่แหลมเวลาเราทานซุปเราก็จะทานจากด้านข้างเข้าไปแบบนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นส้อมและมีดสำหรับทานสลัดนะคะซึ่งจะมีขนาดเล็กเนื่องจากว่าเราไม่ต้องจับเต็มมือนะคะ และถัดมาจะเป็นมีดและส้อมสำหรับทานเนื้อปลา มีดจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะสำหรับหั่นชิ้นปลาที่มีขนาดหนา และถัดมาด้านในสุดนะคะก็จะเป็นส้อมและมีดสำหรับทานเมนคอร์สซึ่งส่วนมากจะเป็นสเต็กเนื้อหรือหมูหรือไก่ซึ่งสังเกตว่าตรง ปลายมีดนะคะจะมีความแหลมแล้วก็มีความคมกว่ามีดชนิดอื่นๆสำหรับใช้ หั่นเนื้อให้เป็นชิ้นเล็กในการรับประทานได้จำไว้อีกนิดนะคะทุกท่านว่าในการใช้อุปกรณ์ส้อมมีดให้ใช้จากด้านนอกเข้ามาด้านในเสมอเมื่อใช้เสร็จแล้วให้รวบไว้บนจานและบริกรจะเก็บออกไปนะคะหลังจากเมนคอร์สบริกรจะเสิร์ฟของหวานซึ่งของหวานเราสามารถใช้ช้อนและส้อมขนาดเล็กที่วางไว้ด้านหน้าได้นะคะค่ะถัดไปพี่จ๊อบจะแนะนำเรื่องแก้วค่ะ
ในส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องแก้วครับเราจะเห็นว่าแก้วที่วางอยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยมีหลายใบแล้วก็ขนาดแตกต่างกันซึ่งแต่ละแก้วเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับเริ่มที่แก้วใบแรกฮะจะเป็นแก้วน้ำเปล่า โดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นแก้วทรงสูงนิดหนึ่งแล้วก็บริกรจะรินน้ำนะครับประมาณเศษ3/4ของแก้วครับ ลำดับที่2จะเป็นแก้วไวน์แดงครับแก้วไวน์แดงเนี่ยจะมีลักษณะของแก้วกลมแล้วก็ปากแก้วเนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างที่เป็นลักษณะเช่นนี้เพราะว่าต้องการให้กับออกซิเจนเนี่ยลงไปที่ตัวแก้วไปทำปฏิกิริยาภายในทำให้รสชาติของไวน์แดงเนี่ยมีรสชาติที่ดีขึ้น ลำดับถัดมาเป็นแก้วไวน์ขาวครับแก้วไวน์ขาวจะเป็นแก้วทรงสูงนิดนึงปากแก้วเนี่ยโดยปกติทั่วไปจะเป็นลักษณะทรงแคบเพราะต้องการเก็บกักออกซิเจนไว้ภายในทำให้กลิ่นอโรมาของไวน์ขาวเนี่ยหอมแล้วก็รับประทานง่ายยิ่งขึ้นนะครับส่วนลำดับถัดมาจะเป็นแก้ว แชมเปญครับจะเป็นแก้วทรงสูงที่เป็นลักษณะชนิดเพราะต้องการให้ออกซิเจนเนี่ยอยู่ในแก้วได้นานขึ้นทำให้ sparkling wine เนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นครับ แล้วก็แก้วใบเล็กสุดท้ายนะครับจะเป็นแก้วเชอรี่ฮะแก้วเชอรี่เนี่ยจะไว้ทานกับ ของหวานที่จะมาเสิร์ฟพร้อมกันครับทำให้ของหวานเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น
ค่ะส่วนอุปกรณ์เพิ่มเติมที่เรามักจะเจอบนโต๊ะอาหารนะคะก็จะมีจานใบเล็กและมีดสำหรับทานขนมปังนะคะซึ่งขนมปังเราสามารถขอเพิ่มเติมได้จากบริกรเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีน้ำชากาแฟที่มักจะมาเสิร์ฟพร้อมของหวานซึ่งเราสามารถแจ้งบริกรได้ว่าเราจะรับเป็นชาหรือกาแฟนะคะ จำไว้นิดนึงนะคะว่าเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราจะไม่นำ อุปกรณ์ใดๆช้อนส้อมมีดกลับไปวางบนโต๊ะนะคะคือรวบไว้บนจานให้หมดค่ะแล้วบริกรจะเก็บกลับไปทีเดียวค่ะ
ครับวันนี้เราก็นำเสนอสิ่งสาระเบื้องต้นให้ท่านได้รับทราบก่อนใน EP ถัดๆไปเนี่ยเรายังมีเรื่องที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปกรณ์ ชิ้นไหนอย่างไรแล้วก็จะมีเรื่องการแนะนำเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารเรื่องอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายขอให้ทุกท่านติดตามชมนะครับผม
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ